น่ารักน้องลิซ่ายกมือไหว้ตลอดทางค่ะ แฟนคลับเกาหลีใต้ให้อะไรหยิบหมด ถึงโคเรียอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ แฟชั่นหลักนี้สมกับฐานะเบาๆค่ะ กับวลีเด็ด ฉันไม่รวยเธอก็รู้ สวัสดีเพื่อนๆชาวบริงทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับน้องลิซ่ากันสักนิดนึงค่ะ ก็ล่าสุดเห็นว่าน้องลิซ่าได้บินกลับประเทศเกาหลีใต้อย่างปลอดภัยแล้วนะคะ หลังจากที่จบคอนที่ฟิลิปปินส์ค่ะ น้องก็บินมาไทยในทันทีนะคะ ก็ในระหว่างที่อยู่ประเทศไทยค่ะ ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะคะ ว่าน้องได้ไปเที่ยว ได้ไปกินอาหารอร่อยที่ไหนบ้างค่ะ เพราะช่วงนี้อากาศบ้านเราคือร้อนอบอ้าวมากๆเลยแล้วค่ะ รู้ตัวอีกทีคือน้องลิซ่าโผล่ที่สนามบินแล้วนะคะ ก็ถึงสนามบินเกาหลีใต้อย่างปลอดภัยค่ะ ทางด้านของสื่อเกาหลีใต้นี้ก็มารอเจอกันเพียบเลยนะคะ ทางสำนักข่าว New N นะคะ ก็มากับกล้องวิดีโอค่ะ ก็บอกว่าครีลิซ่าแบล็คพิงค์ถึงจะมาช้าแต่ก็มานะ สุขสันต์วันเกิดนางลิซ่า น่ารักมากๆเลยละค่ะ ความมารอเจอทำข่าวพร้อมกับอวยพรสุขสันต์วันเกิดให้กับน้องลิซ่าอีกด้วย ก็ในขณะที่เดินทางนะคะ ก็มีแฟนๆมารอเจอค่ะ มาถ่ายรูปและวิดีโอค่ะ พร้อมกับร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดนะคะ ร้องเพลงลลิสา น้องลิซ่าเองก็น่ารักนะคะ เล่นด้วยกับแฟนๆค่ะ ยกมือขึ้นไหว้ ยกมือทักทายแฟนๆตลอดทั้งที่ในขณะที่เดินขึ้นรถกลับบ้านนะคะ ซึ่งแฟนๆค่ะ ก็มีการให้ของขวัญน้องลิซ่านะคะ ที่เตรียมมาให้น้องลิซ่าก็หยิบก็จับนะคะ ก็คือหยิบเอาหมดทุกอย่างที่แฟนๆนำมาให้แล้วค่ะ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ รีแลกซ์ยกมือไหว้อย่างไทยสวยงามตลอดทั้งทางค่ะ น่ารักมารยาทดีสุดๆในส่วนของลุคของน้องในสนามบินนะคะ ก็ราคาไม่เบาค่ะ เซลีนแต่ไม่เซใจนะคะ กับเสื้อคาร์ดิแกนลายดอกค่ะ ราคาแตะอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน ยู เอส ดี ค่ะ แว่นของเซลีนนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อย ดอลลาร์ กระเป๋าเซลีน เจ็ดพันเก้าร้อย ยู เอส ดี รองเท้า หกร้อยสามสิบ ยู เอส ดี ค่ะ เครื่องประดับกำไลข้อมือของแบรนด์บุการีนะคะ ทั้งหมดรวมด้วยกัน สาม ชิ้นค่ะ ราคาตกอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันเก้าร้อย ดอลลาร์ค่ะ ก็ราคาไทยก็คือเกือบ สาม ล้านบาทไทย นี่ก็คือแค่กำไลข้อมือของบุการีเท่านั้นนะคะ ใส่เบาๆ สาม ชิ้นที่สนามบิน รวมทั้งชุดและเครื่องประดับนะคะ ลุคน้องลิซ่าตกอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ค่ะ ราคาไทยก็ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทไทยกันเลยทีเดียวค่ะ ราคาเบาๆสมฐานะกลับเกาหลีใต้ยังไงนะคะ ให้แพงสุดๆ คือมีการขายของไปในตัวค่ะ อย่างเซลีนและเครื่องประดับบุการีนั่นเองค่ะ ราคาทำจึงมากๆ สมกับวลีเด็ดนะคะ ที่ว่าฉันไม่รวยเธอก็รู้ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ